ความอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นบนเขาคิชฌกูฏโดยมีเสียงประกาศลั่นป่า เหมือนเครื่องขยายเสียงของผู้ใหญ่บ้าน เสียงตามสายของผู้ใหญ่บ้าน แต่เสียงดังลั่นป่าแต่ไม่มีคนได้ยิน มีแกได้ยินคนเดียว ขนาดเดินมาด้วยกันนะ แกได้ยินคนเดียว และเสียงนั้นก็บอกว่าใครที่เจอลมพัดลมเพเจอคุณไสยมนต์ดำให้แก้แบบนี้ทำแบบนี้วิธีนี้
แบบนี้แบบนี้เจอ
ได้เล่าประสบการณ์ที่ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับ แกตอนที่แกเดินขึ้นเขาคิชฌกูฏ เดินขึ้นเขาคิชฌกูฏไปไหว้พระพุทธบาท แล้วก็เกิด อัศจรรย์เร้นลับ อยู่ในป่าเขาคิชฌกูฏในระหว่างทางเดิน ได้เคล็ดวิชาแก้คุณไสยมนต์ดำนะมันเป็นเคล็ดง่ายๆเส้นผมบางภูเขา
เคล็ดวิชา
นะถ้าบอกไป คนที่ไม่ได้สนใจก็จะบอกว่า แค่นี้เหรอ นะแค่นี้เองเหรอนะแค่นี้เองเหรอใครก็ทำได้เหรอ นะชื่อแม่ครูทันชนกเป็นชาวบ้านเกษตรกรทำเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร
แกก็
แต่แกชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือคนอยู่ในชุมชนเนี่ยแกช่วยเหลือหมดนะ ใครเจ็บใครป่วยใครไม่สบายใครอะไรแกดูแล นะแกดูแล แกเป็นคนที่มีจิตเมตตาชอบไปทำบุญชอบได้ความอัศจรรย์นะประสบความอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นบนเขาคิชฌกูฏโดยมีเสียงประกาศลั่นป่า
แกก็ได้
เหมือนเครื่องขยายเสียงของผู้ใหญ่บ้าน เสียงตามสายของผู้ใหญ่บ้าน แต่นะ มันพีคตรงที่ว่า เสียงดังลั่นป่าแต่ไม่มีคนได้ยิน มีแกได้ยินคนเดียวขนาดเดินมาด้วยกันนะ แกได้ยินคนเดียว และเสียงนั้นก็บอกว่าใคร ที่เจอลมพัดลมเพเจอคุณไสยมนต์ดำเจอ อะไรแบบนี้แบบนี้ให้แก้แบบนี้ทำแบบนี้วิธีนี้ นะ และเสียงนั้นก็ หายไปจบแค่นั้น และเสียงนั้นก็ หายไปจบแค่นั้น เสียงประกาศมาแค่บอกวิธีการ เคล็ดวิชา และเสียงนั้นก็หายนะเธอก็สงสัยก็ถามลูกถามสามี ถามคนที่เดินใกล้ๆถามคนที่เดินสวนไปสวนมาว่าได้ยินเสียงประกาศอะไรไหมเมื่อกี้เขาประกาศว่ายังไง ปรากฏว่าไม่มีใครได้ยิน แล้วเธอก็กลับมา ก็มีคนที่มีสภาวะที่โดนคุณไสยมนต์ดำมาขอให้เธอช่วย เธอก็ใช้วิธีการเคล็ดวิชาที่ได้มาจากบนเขาคิชกูฏซึ่งได้มาสดๆร้อนๆแล้วก็ทำให้เขา ช่วยเขา แล้วเขาก็หายเป็นอัศจรรย์หายเป็นปลิดทิ้ง แล้วเธอก็ ใช้วิชาเคล็ดวิชาเนี้ยช่วยคนที่มีอาการแบบนี้มาตลอด แล้วล่าสุดเธอก็มาเรียนศาสตร์เป่ามหาระงับแล้วเธอก็มอบเคล็ดวิชานี้ให้อาจารย์ เธอบอกว่าถ้าใครสนใจเคล็ดวิชานี้ นะก็ให้ลงทะเบียนเรียน นะปัจจัยทั้งหมดของการลงทะเบียน 999 นะก็คือ 999 เธอมอบให้อาสมอโรคยาทั้งหมด ให้นำสร้างศาลาให้เสร็จ นะจะได้ปูพื้นศาลาจะได้กั้นห้องจะได้ตีฝ้าจะได้เดินไฟ ซึ่งต้องใช้งบอีกนะน่าจะหลายแสนนะ เธอก็โมทนาด้วยนะขอให้ทุกท่านทุกคนที่ อยู่ในไลน์นี้ที่ได้ยินได้ฟังนะร่วมโมทนาด้วยกันนะ ร่วมโมทนากับแม่ครูทันชนก ผู้ซึ่งได้เคล็ดวิชา แก้คุณไสยมนต์ดำนะภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์ จากเมืองทิพย์นะอาจารย์ขอเรียกว่าเมืองทิพย์เพราะว่าเขาคิชกูฏ ที่จันทบุรีนะมันเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว นะและความอัศจรรย์มันเกิดกับเศรษฐีแม่ครูทันชนกก็คือว่า เสียงประกาศไมค์เหมือนเครื่องขยายเสียงของผู้ใหญ่บ้านเสียงตามสายเนี่ย เสียงดังลั่นแต่ว่า แกได้ยินคนเดียว พอเสียงนั้นจบ ก็เช็คในคนที่อยู่ด้วยกันนะไม่มีใครได้ยินก็แสดงว่าแกหูฝาด นะ ถ้าคนไม่รู้บอกว่าแกหูฝาด ถ้าคนที่รู้ก็บอกว่า สัมผัส มิติที่เร้นลับเสียงที่แกได้ยิน เป็นเสียงจากเมืองทิพย์เป็นเสียงจากครูบาอาจารย์ในภาคทิพย์มาถ่ายทอดวิชาให้ ถ่ายทอดวิชา อาจารย์เชื่ออย่างนั้น เคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์บางอย่างก็มาแบบนี้มาเป็นเสียงมาเป็นความฝัน บางทีก็มาเป็น เทวดามาบอกมากระซิบบอก นะ มันแล้วแต่คนที่มีบุญสัมพันธ์กับ ครูบาอาจารย์สายญาณบารมีแบบไหน